สวัสดีค่ะ แขมาพ้อหน่อไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะ มาหาหน่อไม้ไปแกงเนาะ คิดอยากเนาะค่ะพี่น้อง มันบ่มีหน่อแล้วเด้อค่ะ ยามนี้มีแต่แหนงเนาะ นี่ค่ะ แหนงก็เอาเนาะค่ะ แกงอ๊อเจาะเนาะค่ะ นี่แหนงหนึ่ง นี่ค่ะ ฟังเสียงหักเนาะ เพิ่นว่า เอ้ย ดังโกโก้ได้ค่ะนี่ พูด นี่ค่ะ ป๊าด พ้อหลายแท้บัดนี้ แล้วแลงเลยเด้อค่ะเด้อ โยนไปก่อน โอ้ แหนงนี่บินแล้ว แหนงน้อยก็เอาเนาะค่ะ นี่แหนงหนึ่งค่ะ งามขนาดเลย นี่จ้า ป๊าด พี่น้อง สิให้เบิ่ง ไฮไลท์คืออันนี้เนาะค่ะ อันบักใหญ่เลย ไปส่งของเมื่อกี้นี้ค่ะ ส่งของแขก็บ่ให้เสียเที่ยวเด้อค่ะ